สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง 13 สยามไทยค่ะ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งได้มีการจัดงาน LANNA EXPO 2021 ค่ะ กินดีอยู่ดีวิถีชีวิตใหม่นะคะ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ แต่ว่าการจัดงานบรรยากาศในวันแรกไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะคะ หลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็พบว่ากลับมาพบการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยค่ะ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน ร่วมกันเปิดศักราชใหม่รับการเปิดเมืองผนึกกำลังกับพันธมิตร จัดงาน LANNA EXPO 2021 ครั้งที่ 9 ภายใต้แนวคิดกินดีอยู่ดีวิถีชีวิตใหม่ มีการออกร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าและบริการสุดยอดผลิตภัณฑ์จากกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่งกว่า 500 คูหา และก็ยังมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจ เชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการในกลุ่มภูมิภาค ขยายฐานการตลาดสู่ระดับนานาชาติ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายวรยานบุญราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เผยว่าการจัดงาน LANNA EXPO 2021 ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าสำคัญ เป็นงานแรกของปีเพื่อรับการเปิดเมือง และยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นวิถีชีวิตแบบปกติใหม่ ที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งยังคงมีกิจกรรมที่กระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงผู้ประกอบการรายสำคัญ ที่มีศักยภาพของภูมิภาค ภายใต้รูปแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นไปตามมาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้ขับเคลื่อนอีกครั้งหลังจากวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการในกลุ่มจังหวัดให้เกิดการเติบโตทางการค้าและการลงทุน เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพิ่มโอกาสในการสร้างงาน และกระจายรายได้สู่ชุมชน ตลอดจนมีการเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการในกลุ่มภูมิภาค ขยายฐานการตลาดสู่ระดับนานาชาติ ภายใต้แนวคิดกินดีอยู่ดีวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งภายในงานได้มีการแบ่งพื้นที่เป็นคูหาแสดงและจำหน่ายสินค้าและบริการสุดยอดผลิตภัณฑ์จำนวน 4 กลุ่ม 4 โซนสินค้าด้วยกัน ได้แก่กลุ่มสินค้าเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่ง กลุ่มสินค้าสุขภาพและความงาม สมุนไพร กลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ แฟชั่นและสิ่งทอ ของฝากของที่ระลึก และกลุ่มสินค้าอาหารและเครื่องดื่มเกษตรแปรรูป ซึ่งทางคณะผู้จัดงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของมาตรการในการดูแลสุขอนามัยของผู้ร่วมงาน โดยดำเนินการตามมาตรการและข้อกำหนดในการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด รวมถึงการจำกัดจำนวนของผู้เข้าร่วมงานไม่ให้หนาแน่นเกินไป เพื่อป้องกันความเสี่ยงและผลกระทบต่างๆ